ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลดงสวรรค์ขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวตำบลดงสวรรค์ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงสวรรค์และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดงสวรรค์รับบัตรเลือกตั้งสองใบกากบาทได้ใบละเครื่องหมายเดียววันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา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 
상을 흔들어. What's my name? What's my name?
หลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้งได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้บัตรหรือหลักฐานที่ราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเช่นใบขับขี่หรือหนังสือเดินทาง และขอให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้สมัครระมัดระวังการกระทำความผิดซึ่งจะมีโทษตามกฎหมายโดยเฉพาะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี อย่าลืม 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 วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ พบเห็นเหตุทุจริตแจ้งสายด่วนกกต หนึ่งสี่สี่สี่ หรือแอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือสำนักงานกกตจังหวัดหนองบัวลำภูโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ร่วมส่งเสริมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลดงสวรรค์